จริงๆก็ว่าจะไม่รีวิวแล้วนะครับผม จริงๆก็ว่าจะไม่รีวิวแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะแต่มันอดใจไม่ได้จริงๆครับสำหรับ mu X สีขาวหลังคาดำในรุ่น ACTIVE แบบนี้นะครับผมจริงๆผมมีรีวิวลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยนะฮะชุดแต่งแบบนี้มา 2-3 คันนั่นแหละนะฮะกลัวลูกค้าเบื่อแต่มันอดใจไม่ได้เพราะมันชุดใหญ่จริงๆนะครับผมจัดไปนะผมจัดโปรให้ก่อนเลยนะที่เห็นรอบคันหนึ่งพาไปดูนะออกรถที่ 195,000 บาทเท่านั้นนะครับผมเท่านั้นนะรอบคันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า 195,000 บาทในรุ่น ACTIVE ราคา 1,196,000 เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับชิ้นนี้นะครับผมมันเปลี่ยนนะก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าไม่เปลี่ยนมาเซตเนี้ยมันเปลี่ยนแล้วนะครับแล้วท่านบอกจะเปลี่ยนใหม่เป็นแบบ LED รุ่นท็อปเบิกศูนย์โรงงานเลยหล่อๆไฟกลมๆนะฮะไฟสีขาวเป็นแบบ LED ให้มาแบบนี้นะครับผมและก็ในจุดที่2เนี่ยแปลงกันชนด้านหน้านะครับผมก็คือไอตัว Fighter Jet ตรงนี้ครับจากสีเดิมเป็นดำด้านนะฮะจับเปลี่ยนเป็นสีดำเงานะครับผมนะคล้ายๆกับรุ่นพี่เลยนะฮะ ก็จะได้ในเรื่องของมิติเนี่ยด้านหน้าเนี่ยที่มันจะสวยมากยิ่งขึ้นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผมมาดูด้านข้างต่อนะครับ 195,000 บาทนะครับชิ้นต่อไปได้อะไรนี่คิ้วล้อนะครับงานม้ากระมลครับผมมาให้หล่อๆแบบนี้นะฮะนะ ให้จัดไปเลยนะครับในโปรนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นงานใหม่เซตใหม่นะไม่ใช่ว่าเอาปี 2023 มาใส่ 2024 นะฮะเซตใหม่ตรงรุ่นเข้ารูปเป๊ะนะครับผมและในส่วนที่จะได้อีกนะฮะใน1เซตก็คือล้อแม็กขนาดขอบ 18 นิ้วนะครับผมเป็นล้อก้านวายแบบนี้สี Gloss Black นะครับดำออกเงาแบบนี้พร้อมกับยางดีเซนตินะครับขนาด 255 60 R18 นะครับผมความนุ่มความเงียบดีมากนะดีเซนติจริงๆตอนนี้ตีตลาดได้ดีมากเพราะว่าในคุณภาพของตัวยางเนี่ยผลิตในประเทศไทย กินขาดเลยนะใน rate ราคาใกล้เคียงกันนะครับผมแล้วก็นี่ให้ดูลายยางนิดนึง ลายยางสวยมากนะครับเจนนี้จัดให้แบบนี้เลยนะครับกลมๆหล่อๆเลยนะครับผมรีดน้ำได้ดีเป็นยางซิ่งเลยนะครับผมนะในเรื่องของการเข้าโค้งต่างๆนานาทำได้ดีเลยนะแล้วก็ขึ้นมานะครับแผ่นขึ้นมา ไอสิ่งที่ได้ในเซ็ต195ต่อไปก็คือตัวกระจกพับไฟฟ้า มาให้แบบนี้จริงๆมันเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับพร้อมตัวไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกแบบนี้จริงๆเป็นสีเดียวตัวรถนะแต่ว่า ไอ้ที่มันให้เป็นสีดำเนี่ยเพราะว่าผมเปลี่ยนในส่วนตรงนี้ฮะ wrap หลังคาดำอีกแล้วนะฮะ two-tone นะครับจดทะเบียน2สีก็เลย wrap ตัวกระจกให้ด้วยนะครับให้มันเป็นเซตเดียวกันแต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่อยากได้เป็นสีดำแบบนี้ เปลี่ยนก็ได้นะเอาเป็นสีขาวก็ได้ feel นึงนะครับผมก็จัดให้ได้ครับด้านข้างไม่ได้มีเปลี่ยนนะครับด้านข้างไม่ได้มีเปลี่ยนอะไรให้เป็นเซตเดิมๆทรงเดิมๆนะแล้วก็ ที่มันจะเปลี่ยนนะครับในเซตด้านในเลยนี่ คันก่อนหน้านี้ มันไม่ได้มีเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าคืออะไร เอาก่อนอื่นที่เห็นก่อนแล้วกันนะครับเป็นตัวเบาะหนังนะครับวันนี้ตัดให้รอบคันเป็นดำด้ายแดงลูกค้าสามารถเลือกเบาะเลือกสีของด้ายตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับนี่ ไปดูด้านใน แพนมาที่คอนโซลนิดนึงฮะ เนี่ยครับตัวคอนโซลฮะ ที่มันจะมีเปลี่ยน มันต้องกดชึ่งทีนึง อ่ะ นี่ครับ หน้าจอขนาด 9 นิ้วและเป็น 360 องศานะครับตัวนี้เป็น 8 core แรม 4 ROM 64 นะครับผมแล้วก็ได้หน้าจอเป็นแบบ 2K ด้วยนะครับ 2K มันดียังไงฮะแล้วก็แรม 4 ROM 64 มันดียังไงนะครับผมลองจับตรงนี้ดูฮะมันแบบ หน้าจอทัชเหมือน iPad ทัชเหมือนแท็บเล็ต คือมันเร็วปูดปาร์ตแล้วก็หน้าจอทัชติดง่ายนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือความคมชัดของตัวหน้าจอนะครับเนี่ยผมให้ดูตัวกล้อง 360 องศาที่ติดเข้ามาในคันนี้หน่อยโอ้โหภาพมันชัดมันชัดมากกว่ารถที่ติดมาจากโรงงานด้วยซ้ำนะครับอันนี้นำเสนอจริงๆนะให้ลูกค้านะคือเอาตรงว่าเซตเนี่ยมันคุ้มมากนะครับ เนี่ย งานก็ดีงานละเอียดนะครับผมโอ้โหเหมือนรถแบบมองแบบ 360 องศาจริงๆอ่ะไม่มีเพี้ยนเลยนะฮะแล้วก็ได้ตัวฟอนต์หรือว่าได้ตัว รูปเนี่ยเป็นตัว MU-X เลยโดยตรงเลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะเนี่ยผมให้ดูนี่นิดนึงนะมันสามารถที่จะกดเลื่อนดูรถได้แบบ 360 จริงๆนะรอบทิศทางเลย นี่ เป็นไงลื่นไหมลื่นไหม ลื่นไหมผมไม่อยากกดเร็วนะเดี๋ยวมันพัง <laughs> เดี๋ยวล้อเล่นล้อเล่นนะฮะใช้งานดีมากและเลื่อนติดมือเลยนะครับดีมากๆเลยนะในเซตนี้จัดให้ในราคาออกรถ 195,000 บาทครับผมเป็นไงดูใต้ท้องรถซะก่อนพื้นเงาหน้าจอคุณภาพดีนะครับเล่น Android Auto เป็น CarPlay ได้หมดเลยแล้วก็อีกอย่างคือเป็นระบบ Android นะครับและก็ได้ในส่วนของ ROM แรมค่อนข้างดีความคมชัดนั่นนู่นนี่ดีมากและ แชร์แค่ hotspot เข้าไปอย่างเดียวเล่นอยู่ทง YouTube ไม่มีสะดุดนะฮะแล้วก็ เสริมด้วยแอปแบบพรีเมียม นี่ อันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันติดทุกคันหรือเปล่านะแต่เห็นทางร้านก็บอกว่ามีมาให้ทุกคันเป็นแอปแบบพรีเมียมเข้าไปโดยที่ไม่มีโฆษณา มีให้2ตัวตัวล่างอาจจะมีแบบนี่นะอาจจะมีโฆษณานะตัวล่างนะแต่ว่าตัวบนเนี่ยไม่มีผมลองเล่นดูแล้วดีมากนะครับอ่ะเดี๋ยว และอีกตัวหนึ่ง นี่ มากับ push start นะครับพร้อมกุญแจ keyless ครับผมนะกดตรงสตาร์ทรถผ่านกุญแจได้เลยนะครับ นอกรถเนี่ยยืนไปกินข้าวมากดสตาร์ทรถรอนะฮะเปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆได้เลย แล้วก็มากับระบบ push start พร้อมกับตัวสัญญาณการขโมยนะฮะดีคุณภาพดีใช้งานได้ยาวๆ เพราะว่าเราปล่อยมาแล้วเกือบ100 คันนะดีจริงนะ ในเซตนี้ครับผมเดี๋ยวผมให้มาดูด้านนี้นิดนึงครับพี่ ขออนุญาตนะฮะผมให้ดูในส่วนของตัวนี้นิดนึง นะครับ มันจะมีปุ่มเพิ่มเข้ามานะครับ จากตัวฟังก์ชันเดิมนะครับ เช่นตัวด้านหน้าฝาท้ายไฟฟ้ามีมาให้นะครับ แล้วก็Euro 5มีตัว regen นะครับ การเผาไหม้มาให้แบบนี้นะฮะในกรณีที่รถเผาไหม้ไม่สะอาดไม่หมดจดนะครับ หรือว่าการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เราก็สามารถกด regen ได้จากตรงนี้นะครับ มีพัดลมแล้วก็อันนี้เป็นตัวปรับระดับ และอีกอย่างหนึงคือไฟตัดหมอกหน้าครับ มีปุ่มสวิตช์เปิดปิดตรงนี้มาให้นั่นเองนะครับ ภายในมีมาให้แบบนี้ถือว่าครบหรือยังนะครับ ถือว่าครบหรือยังนะครับ เดี๋ยวให้ดูงานรีโมทนิดนึงนะครับ ในส่วนตัวรีโมทครับผมกดปุ๊บ จากตรงนี้ฮะกดปลดล็อกนั่นนู่นนี่ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ยังสามารถกดสตาร์ทรถผ่านตัวรีโมทได้ และอีกอย่างหนึ่งยังไม่พอนะครับ อีกอย่างหนึ่งยังไม่พอฝาท้ายของเราเป็นไฟฟ้าครับผม ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับ สามารถกดเปิดจากตัวกุญแจได้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ1ครับ2ครับ3ครับ นี่เป็นแบบไฟฟ้า กดเปิดจากกุญแจได้ครับ หรือว่ากดจากตัวฝาท้ายเลยก็ได้ครับผมแล้วก็จะมีปุ่มสวิตช์มาให้นี่กดไปทีนึง ฟังก์ชันครบเลยนะครับ เทียบเท่ากับตัวรุ่นท็อปเลย แล้วก็คุณภาพดีใช้งานได้ยาวๆครับ แล้วก็มีรับประกันให้ 1 ปี และอีกอย่างนะครับยังสามารถเตะเป็นแบบ Quick Sensor ได้ด้วยครับ เตะภาพเข้าไปทีหนึ่งฮะนี่เป็นไง มาแล้วง่ายสะดวกสบายฟังก์ชันนะครับ เหมือนกันกับรุ่นท็อปแต่แค่ในรุ่นท็อปของเราเนี่ยมันจะเป็นระบบที่อาจจะ advance มากกว่านั้นก็คือ step sensor เดินเข้าออกนะครับ แต่ว่าที่เราติดในเซตนี้คือใช้เท้าเตะนะครับผมใช้เท้าเตะไปปั๊บนะครับทีหนึ่ง นี่ ก็สะดวกสบายเหมือนกันนะครับผม ใช้งานได้ดีนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับผมที่ผมบอกว่าคันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงก็คือด้านท้ายครับตัว diffuser เนี่ยหรือว่ากันชนท้ายเนี่ยนะครับเป็นสีเป็นดำเงา gloss black นะครับผม ให้ความหล่อด้านท้ายมิติสวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอ๋อดีมากๆเลยนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลนะครับในเซตนี้ออกรถนะครับที่ 195,000 บาทครับผม สนใจนะครับติดต่อผมได้เลยนะฮะเซลล์กองทัพนะฮะอีซูซุสยามซิตี้สาขาสำโรงมีโปรโมชั่นดีๆมากมายนะครับผมและถ้าเกิดว่าจะมีคันไหนที่มันจะแต่งครบหรือว่าแต่งเต็มมากกว่านี้ผมจะมารีวิวให้เรื่อยๆฮะแต่คันนี้อดใจไม่ไหวจริงๆ สนใจออกรถได้เลยนะครับผมผ่อนเพียงเดือนละ 15,700 กว่าบาทเท่านั้นเองครับคุณลูกค้าคุ้มมากๆนะครับผมโอ้ราคาไม่แรงนะฮะผ่อนราคาไม่แรงนะครับได้ชุดแต่งครบๆเต็มๆแบบนี้ต้องที่นี่ที่เดียวครับผมและอุปกรณ์ทุกอย่างของเรารับประกันให้ 1 ปีเต็มนะมีปัญหาเราเปลี่ยนใหม่ให้ทันทีครับผมสำหรับเซลล์กองทัพวันนี้สวัสดีครับ